สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง ทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอา และทำไมคนจนถึงไม่รวยสักทีกันนะคะ ทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอา และทำไมคนจนถึงไม่รวยสักที จุดเดียวที่ทำให้คนรวยและคนจนแตกต่างกัน คือวิธีคิด ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องเล็กที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างทรงพลังเลยทีเดียว และนี่คือความแตกต่างทางวิธีคิด ห้า ข้อที่ทำให้คนรวยและคนจนต่างกัน ข้อที่หนึ่ง ไม่ใช่แค่หาเงิน แต่ต้องให้เงินสร้างเงิน แทนที่จะก้มหน้าก้มตาทำงาน และนำเงินที่ได้มาไปใช้ แต่คนรวยจะเอาเงินที่ได้มาแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุนจากหลักพันเปลี่ยนเป็นหลักหมื่น และต่อยอดต่อไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เขาสามารถเลือกที่จะไม่ทำงาน และปล่อยให้เงินทำงานด้วยตัวมันเอง ต่างกับคนจนที่มองว่าเงินหลักพันเป็นเพียงแค่เงินหลักพันที่ไม่สามารถเอาไปลงทุนหรือต่อยอดอะไรได้ แล้วสุดท้ายก็จบลงที่เงินใช้พอเพียงแค่เดือนชนเดือน หรือวันต่อวันเท่านั้น ข้อที่สอง การใช้จ่ายที่จำเป็น วี เอส การใช้จ่ายตามอารมณ์ คนรวยมักจะใช้จ่ายเพียงแค่ที่จำเป็นเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้ำหมด คนรวยจะเดินไปที่ร้านค้า เพื่อซื้อน้ำเพียงอย่างเดียว แล้วเดินกลับออกมา ในทางตรงกันข้าม คนจนจะเดินเข้าร้านค้า ไปเพื่อซื้อน้ำ และได้ของอย่างอื่นติดมือมาด้วย ไม่ว่าจะเพราะน่าซื้อ น่ากิน หรือโปรโมชั่นที่ล่อตาล่อใจก็ตาม คนจนมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเกินรายได้มากกว่าคนรวย เพราะสนใจเรื่องของภาพลักษณ์มากกว่า โดยมักจะซื้อสินค้าตามเทรนด์มากกว่าสินค้าที่มีมูลค่าที่สามารถนำไปต่อยอดสร้างกำไรได้ ข้อที่สาม คนรวยมองเป้าหมายระยะยาว คนจนใช้ชีวิตให้พอใจเป็นวันๆ คนรวยมักจะมองและวางแผนเป้าหมายในระยะยาว แต่สำหรับคนจนมักจะทำได้ดีในเป้าหมายระยะสั้น หรือบางทีก็ไม่มีการตั้งเป้าหมายเลย คนจนมักจะมีชีวิตเพื่อรอเงินเดือน และเมื่อเกิดวิกฤตก็ไม่มีแผนหรือเงินสำรองที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาในแต่ละครั้ง ข้อที่สี่ การรับมือกับความเสี่ยง คนรวยมักชอบที่จะรับมือกับความเสี่ยงและกล้าที่จะเสี่ยงมากกว่า เหตุผลหนึ่งมาจากสินทรัพย์ที่มีอยู่มาก ทำให้กล้าที่จะเสี่ยง กลับกัน คนจนมักจะไม่กล้าที่จะเสี่ยง เช่น ถ้ามีคนมาชวนลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ ก็มักจะปฏิเสธทันที เพราะมองว่า เป็นการเสียเวลารวมถึงไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือไม่ แต่คนรวยกลับมองต่าง พวกเขามักกล้าเสี่ยงที่จะลงทุน เพราะมองว่าเป็นโอกาสที่จะเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ข้อที่ห้า ทัศนคติต่อการเรียนรู้ คนรวยมักอยากจะเรียนรู้อยู่ตลอด ถึงจะไม่ทุกเวลา แต่เมื่อมีสิ่งที่สนใจ พวกเขามักจะศึกษามัน และหาทางต่อยอด สร้างเป็นเม็ดเงิน เศรษฐีในอเมริกาส่วนมากไม่ได้เกิดมาเป็นเศรษฐี แต่เกิดมาจากการสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง นั่นเป็นเพราะพวกเขาเรียนรู้วิธีสร้างความมั่งคั่ง ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่านั้น ส่วนคนจนมักมองการเรียนรู้เป็นเรื่องน่าเบื่อและไม่น่าสนุก โดยจะสนใจเรื่องภาพลักษณ์ รวมถึงว่าคนอื่นจะมองและคิดต่อพวกเขาว่าอย่างไร และมีความคิดว่าคนรวยที่รวยได้ เพราะเกิดมารวย ต่อให้จะพยายามหรือเรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็คงไม่รวยเหมือนกับคนรวยหรอก ไม่น่าแปลกใจที่ทำไมคนจนถึงไม่รวยเหมือนคนรวยสักที ไม่ใช่คนรวยทุกคนที่ต้องอวดว่าตัวเองรวย แต่กับคนจนมักจะพยายามสร้างตัวตนให้คนรอบข้าง มองว่าพวกเขานั้นสามารถซื้อในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ ซึ่งจริงๆ ถึงคุณจะจนและหาเงินมาใช้ได้อย่างจำกัด แต่ก็สามารถที่จะกลายเป็นคนรวยได้ เพียงแค่คุณต้องรู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่จุดไหน อยากจะก้าวไปสู่จุดไหน แต่ต้องใช้วิธีรวมถึงวิธีคิดแบบไหนที่จะไปถึงจุดนั้นได้ หลังจากนั้นก็ทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้ โดยต้องใช้ความพยายามและความอดทนในระยะยาวจนกว่าจะประสบความสำเร็จ อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดเพียงแค่ชั่วข้ามคืน เช่นเดียวกัน ตัวคุณเองก็ไม่อาจรวยได้เพียงแค่วันสองวัน เว้นแต่ว่าจะถูกหวยนั่นแหละ